ต่ายน้อยหรรษาตอนที่46
ซ่อมหุ่นยนต์ดีกว่าขชึบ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 คราวนี้ฉันอยากจะได้ห้องน้ำส่วนตัวนะเฮ้ยโอเคเสร็จแล้วมาเรามาเปิดระบบกันใหม่ดีกว่าขชึบขชึบเปิดเลยฮ่าฮ่า
ปับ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 เปิดระบบอีกครั้งห้องน้ำส่วนตัว
โอ้โห ได้จริงด้วยโอ้โหเอาล่ะแล้วจะกระตุ้น
แปรงฟันก่อนเลยอันดับแรก
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แปรงฟัน
แปลก
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันโยกขึ้นโยกลง แล้วก็เช็ดปากให้สะอาด
เจะเป็ด
ขั้นตอนต่อไปก็
อะไร
โกนหนวดโกนหนวด
โอ้ชิบหายละ
มาโกนหนวดซะดีๆ
ไม่โกรธนะไม่โกรธ
จะไปไหน
ชิบหายแล้วไม่โกรธครับไม่โกรธ
กลับมานี่เร็ว
ไม่กลัว ไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่างนั้นนะ
ได้เวลาโกนหนวดแล้ว
อย่าทำอย่างนั้นจะ
ชบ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 โกนโกนหนวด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 ชึบ
โดนตัดไข่แน่ๆ
ชึบ ชึบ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 
อย่าช่วยด้วยอาจารย์
หนีไปไหนมาโกนหนวดเดี๋ยวนี้โกนหนวด
อย่าไม่เอาไม่โกรธไม่โกรธครับไม่
มาโกน มา
อยาก
โกรธ
โกน
กินน้ำผลไม้สักแก้วจังเลย
อาจารย์ เจ้าแดงทำไรอ่ะเอาเฮ้ย
ได้แล้ว ไปละสดชื่น
ไปแล้วไปช่วยกันเหรอ
ฮะ โกนเจ้าแดงก็ได้
โอเคเปิดขวด
โอ้ยแล้วระบบปิดแล้ว
โอ้เฮ้ยปิดได้สักที งั้นตั้งระบบใหม่ดีกว่า เนี่ย
โกนหนวดโกนหนวดโกนหนวด
มาโกนหนวดให้เจ้าเป็ดดีกว่าฮ่าฮ่าโอ้เกิดอีกแล้ว
เบลอ โกนหนวดโกนหนวดโกนหนวด
โอ้โห สะอาดโอ้จะเกิดอีกแล้ว
เบลอ โกนหนวดโกนหนวดโกนหนวด
โอ้โหสะอาดแล้วฮะเกิดอีกแล้ว
เบลอ ต่ายน้อยหรรษาตอนที่47
ฮ่าฮ่าตานี้ขอเป็นตู้เกมก็แล้วกันนะโอ้ ว้าวฮ่าฮ่าเสร็จแล้วต่อไปก็เปิดระบบสินะเชิบพาดูดีละเปิดระบบเลยฮู้ฮู
ปับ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 เปิดระบบ
้ ว้าวจะได้เล่นเกมแล้วอาจจะ
ไปเล่นเกมไปเล่นเกม
เฮ้ยอะไรเนี่ยไปเดี๋ยว
นั่งตรงนี้
อย่าเพิ่งอะไรมันเกิดอะไรขึ้นไหนเกมจะเล่นอ๋อเล่นเกมนี้เหรอมันคืออะไรว่าจะโอ้ยลูกดอกฮะอะไร
เอาอันนี้ไป ปาลูกดอก ปาแล้วนะชึบ
เอาชิบหายแล้ว
ชึบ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 
ว่าจะว่าเล่นเกม ว่าจะเล่นเกมมาเล่นกูซะแล้ว
อ้าวหมดแรงแล้วเจ้าแดงล่ะ
อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาจ้ะ
มานี่เลย
เฮ้ย
นั่งลง เลิกอ่านหนังสือมาเล่นเกมกัน
เอาเฮ้ย ไหน
เกมหมากรุก
นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่เดินเดิน
เดิน เดิน
เดินเดินเล่นก็เล่น
ชิบหายแล้ว
เป็นไงยอมแพ้ยังฮะอะไร เอาไอ้เป็นหืน
เปลี่ยนทางเอาเฮ้ย
ยังไงล่ะ นี่แหละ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 เนี่ยกินหมดแล้วไปละอ่านหนังสือต่อ
เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำได้ไงนะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ย
อะไรวะ
นี่ไม่ได้ทำเลย
มึงทำกูใช่ไหมฮะมึงเอาขึ้นไปเลยนี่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 
โอ้ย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 
นี่แหละ
โอ้ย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 แล้วระบบลวนแล้ว
เฮ้ย1 2 3 1 2 3 1 2 3สนุกดีเหมือนกันนะนี่ไอเกมเนี่ย
โอ้ ยเกือบตายไปแล้วเล่นอะไรล่ะแดง นั่นมันเกมอะไรนั่นน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โดนแล้ว
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ